รู้จัก e-Policy ต่างจากกรมธรรม์จริงอย่างไร ในยุคสมัยที่ตอนนี้อะไรๆก็อยู่ในโลกออนไลน์ไปทั้งหมด แม้แต่การทำประกันรถยนต์เองก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะสิ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าง e-Policy หรือกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกคาดว่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการทำประกัน และครั้งนี้ SILKSPAN จะพาไปทำความรู้จักกับ e-Policy นี้ให้มากขึ้น ว่าคืออะไรและมีข้อดีอย่างไรบ้างค่ะ e-Policy คือกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกพัฒนาให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ด้วยการส่งมอบกรมธรรม์เป็นแบบ soft file หรือไฟล์ PDF ให้สามารถเซฟเก็บไว้บนสมาร์ทโฟน หรือว่าเป็นลิงก์ที่สามารถเปิดขึ้นมาดูได้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าเมื่อต้องการดูข้อมูลกรมธรรม์ของเรา หรือเมื่อต้องการใช้เคลมประกัน แค่เพียงกดเปิดบนสมาร์ทโฟนของคุณ ก็ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทันทีค่ะ ข้อดีของ e-Policy ข้อดีของ e-Policy นั้นมีหลากหลายประการมากๆ ไล่ตั้งแต่ลดความล่าช้าในการส่งมอบกรมธรรม์ไม่ต้องรอขั้นตอนการพิมพ์ กว่าจะจัดส่งไปรษณีย์สามารถลดเวลาในส่วนนี้ไปได้เยอะมาก นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงในการทำกรมธรรม์สูญหาย หรือหาไม่เจอ รวมถึงที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือลดการใช้กระดาษเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย e-Policy ต่างจากกรมธรรม์กระดาษอย่างไร แม้ e-Policy จะมีข้อดีหลากหลายประการ แต่ก็เป็นที่เข้าใจได้นะคะว่า หลายคนก็ยังรู้สึกอุ่นใจมากกว่า ถ้ามีกรมธรรม์ที่เป็นกระดาษด้วย แต่ถ้าถามว่าทั้งสองแบบมีความแตกต่างในการใช้งานหรือไม่ ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะคะว่าทั้งสองแบบสามารถใช้งานได้เหมือนกันทุกประการ ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการหรือสะดวกแบบไหนมากกว่ากันค่ะ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ e-Policy ที่จะเห็นได้แล้วค่ะว่ามีความสะดวกมากๆ แล้วเมื่อคุณมีประกันรถยนต์แล้ว คลิปต่อไปเราจะมาแนะนำขั้นตอนการเคลมประกันเมื่อถึงเวลาเกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้คุณพร้อมที่สุดทุกสถานการณ์ค่ะ
พิเศษสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้รับทันทีสิทธิ์ส่วนลดต่อประกันภัยรถยนต์ล่วงหน้าสูงสุดถึง 500 บาท พร้อมรับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอให้ถึงวันคุ้มครองนะคะ ขั้นตอนรับสิทธิ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคอมเมนต์แจ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเราจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้กับทุกคน โดยเร็วที่สุดค่ะ อย่าลืมมาแจ้งรับสิทธิ์กันนะคะ